ตุ่มเสิร์ฟ
อ้าวหัวยกด้วยหัว
รถถังเปิดสวยครับ
ว่าไง
หัวสวย
ด้วยหัว จบด้วยหัว
ถังเสิร์ฟ
มาเดินซ้ายจากบนเป็นเสิร์ฟไป ลูกนี้จะตุ้มเปิดหัว
ตุ่มลากค่อนข้างห่างครับมองมาติดเดียวเลยครับ
เกี่ยวอีกแล้วนะครับ แอบไม่เอ่ยไม่น่ารอดลูกนี้
ลูกสองลูกสาม สี่ต่อเก้าครับ ตุ่มระยองเสิร์ฟ
แต่ยองเสือมาหยอดเปิดด้วยหัว
รถถังเปิดสวยครับ
ยกด้วยหัวว่าไง ลูกนี้โอ้โหเอายังอยู่
ยังอยู่ครับ
ว่าไงเหนียวใช่ไหม
เถียงใช่ไหมครับตุ้มระยองเถียงใช่ไหม เกือบเอาครับ ตุ่มระยองเสิร์ฟครับ
ฝ่ายส่งลูก เสิร์ฟมาเกี่ยวด้วย
รถถังเปิดหัวสวย ลากเข่าไปมงดีครับ